สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม อ่าวันนี้ขออนุญาตมารีวิว SR สี่ร้อย นะครับผมคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีสีฟ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยครับ สามพัน กิโลนะครับ สภาพนี่คือเบียดป้ายแดงเลยครับ แต่ว่าป้ายแดงก็เกินไปครับ เพราะว่ารถมันเป็นมือสองนะครับ แต่สภาพนี่คือบอกเลยว่าไม่หนีกันเลยครับ จอดโชว์รูมได้เลย อะไรแต่งคันนี้ก็จะมีนะครับนี่ครับ กล้องมาทางนี้นะครับ ก็จะมีชุดแทนห้าร้อยนะครับผมเป็นสแตนเลส ปลอกมือคิจิมะเหนียวนุ่มนะครับผมของแท้ญี่ปุ่นทนมาก จุกปลายแฮนด์สำหรับการล้มนะครับรถจะได้ไม่ดอกถลอกเวลาล้มแปะ แล้วก็กาดไฟหน้าเป็นสแตนเลสครับ อันนี้งานไทยเหมือนกัน นะครับ นอกนั้นเดิมครับ แล้วก็มีนี่นี่ ทับทิมลืมครับทับทิมทับทิมไฟหน้าไอ้ทับทิมแผงแผงคอหน้านี่ครับ ดูสภาพรถเลยครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เนียนทุกจุดครับตำหนิผมยังหาไม่เจอเลยนะ อันนี้ลูกค้าเขาติดฟิล์มใสกั้นรอยมานะครับ นี่ครับสวยมากติดฟิล์มกันอะไรกั้นรอย รักษารถดีมากนะครับนี่ดูเครื่องครับ ใสมากครับ เดิมๆนะครับ เนียนๆ นี่รถสามพันโลนะครับแท้ๆครับไม่มีบิ้วไม่มีย้อมแมวไม่มีเก็บงานครับอันนี้ใต้บังโคลนครับเหมือนเดิมครับขอโชว์หน่อยลูกค้าบอกยังไม่เคยโดนน้ำฝนเลยครับนี่ครับหลักฐานมีครับ ไม่โม้ครับนี่มีน็อตเบาะแต่งด้วยครับ น็อตเบาะแต่ง อันนี้ถอดง่ายๆนะครับเบอร์สิบสองรุ่นนี้จะเป็นโช้คหลังสปริงดำนะครับ สีเดิมน็อตไม่ขยับเลยครับดู mark ทุกอย่างอยู่ตรงเดิมหมดเลยครับ นี่ครับเดิมหมดทุกจุดครับฝาโป้งฝาเป๋า ท่อเธอไม่มีรอยขีดข่วนล้มเลยนะครับ สภาพรถนี่เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ทะเบียนสี่ร้อยด้วยครับคันนี้ สี่ร้อยตรงรุ่นนะครับ ตอนซื้อมาลูกค้าบอกจองก็หลายตังค์ครับเสียตังค์จองแพงอยู่นะครับเพราะว่า SR ต้องสี่ร้อยครับ นี่โซ่สเตอร์เดิมๆของเขาเลยครับ ยางเดิมๆครับตัวนี้เป็นยาง Battlax นะครับผมตัวใหม่เป็นยาง Battlax นี่ครับ Battlax ยางตรงปีนะครับไม่รู้ว่าเห็นกล้องกล้องเห็นหรือเปล่าปียี่สิบเอ็ดนะครับ ปียี่สิบเอ็ดไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านี่ครับปียี่สิบเอ็ดตรงปีล้อเลยตรงปีหมดครับเดิมหมด ใสๆเนียนๆเลยครับ นี่ครับใต้ดูเลยครับ ตำหนิผมยังหาไม่เจอนะถ้าเจอผมแจ้งเลย แจ้งแน่นอนครับไม่มีหมกเม็ดครับ เพราะผมไม่เห็นจริงๆเนียนมากเลยครับ นี่ผมยังไม่ล้างเลยมาลูกค้าผมแค่เช็ดๆเองครับแล้วก็ถ่าย นะครับนี่ครับ เนียนเลยครับนี่ครับยางปียี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ ตรงปีนี่ล้อเดิมครับ ล้อเดิมตรงปีนะครับนี่ปียี่สิบเอ็ด จุกลมเอ็นไกลด้วยครับนี่เดิมทุกจุดครับ จะซื้อมือหนึ่งลองดูคันนี้นะครับ ประหยัดไปเยอะครับ ก็เดี๋ยวผมสตาร์ทรีวิวให้ฟังนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเสียงเครื่องมันดัง อ่ารถรุ่นนี้มันจะเป็นระบบกุญแจชิปนะครับ ไม ไมคันนี้สามพันโลระบบกุญแจชิปนี่จะมีกุญแจทั้งหมดสามดอก นะครับก็จะมี อ่าดำสองแดงหนึ่ง มีครบหมดนะครับ book service มีครบเล่มมีครบชุดโอนมีครบ อ่า สตาร์ทให้ฟังครับ นิ่มๆเลยครับ นิ่มๆเลย รถนิ่มมากครับใหม่มากเหมือนรถมือหนึ่งเลยครับ หลับตาซื้อยังได้เลยครับบอกเลยครับลูกค้าต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ไม่ต้องมาดูรถเองด้วยครับเพราะผมถ่ายคลิปให้ดูขนาดนี้ บอกเลยครับ จัดส่งได้เลยครับทั่วประเทศครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ หลับตาซื้อยังได้เลยครับเพราะรถมันใหม่มากจริงๆครับ ตำหนิยังไม่เห็นเลยครับนี่ ดูข้างล่าง ไม่มีล้มแปะไม่มีเฉี่ยวชนเลยนะครับ นิ่มๆครับเหมือนรถมือหนึ่งเลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับเปิดราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปีสีฟ้าปีสองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์สามพันโล เล่มครบพร้อมโอน book service ครบกุญแจชิปสามดอกนะครับผมรถมือเดียวป้ายแดงเพิ่งปิดไฟแนนซ์มาเล่มมีครบหมดชุดโอนมีครบ พร้อมจบได้เลยครับพร้อมจบก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หรือดูในเพจ KUNG SR GARAGE ก็ได้ครับยินดีรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับราคาลดได้ทุกคันครับมีพิเศษให้ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ